สินเชื่อนาโนเพื่อพ่อค้าแม่ค้าไม่ต้องใช้คนค้ำประกัน วงเงินอนุมัติสูงสุด 200,000 บาท สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Keng KK กับผมเก่งนะครับครับตอนนี้ช่อง YouTube ของเรานะครับก็จะมี Facebook Fanpage เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับก็คือจะชื่อว่า Keng KK เหมือนกันเลยครับยังไงเลยเข้าไปกดติดตามกันนะครับครับและสำหรับเพื่อนๆคนไหนนะครับที่อยากติดต่อสอบถามหรือว่าพูดคุยก็สามารถแอดไลน์ Official มาได้นะครับก็คือจะชื่อว่า Keng KK เหมือนกันเลยครับแต่อย่าลืมตัวแอดข้างหน้านะครับ ครับสำหรับสินเชื่อนะครับที่ผมจะรีวิวในวันนี้จะเป็นสินเชื่อของธนาคารไทยเครดิตนะครับโดยตัวสินเชื่อตัวนี้จะมีชื่อว่าสินเชื่อนาโนเพื่อธุรกิจรายย่อยครับ โดยตัวสินเชื่อตัวนี้นะครับจะอยู่ในรูปแบบของวงเงินหมุนเวียนนะครับโดยที่ทางเรานะครับไม่จำเป็นนะครับที่ต้องใช้หลักทรัพย์หรือว่าบุคคลในการค้ำประกันก็สามารถยื่นเรื่องสมัครตัวสินเชื่อตัวนี้ได้นะครับในส่วนของวงเงินอนุมัตินะครับทางเรานะครับสามารถได้รับวงเงินอนุมัติสูงสุดเนี่ยอยู่ที่ 200,000 บาทนะครับในส่วนของระยะเวลาในการผ่อนชำระนะครับเมื่อทางเรานะครับมีการปิดยอดของตัววงเงินสินเชื่อที่ทางเราเนี่ยนำมาหมุนเวียนเรียบร้อยแล้วนะครับทางเราสามารถกู้ได้ใหม่เลยนะครับโดยที่ทางธนาคารเนี่ยจะมีการพิจารณานะครับในส่วนของวงเงินเนี่ยปีละ1ครั้งนะครับ ซึ่งในปัจจุบันนะครับสำหรับช่องทางในการสมัครนะครับของตัวสินเชื่อตัวนี้นะครับจะมีอยู่ด้วยกันเนี่ย2ช่องทางหลักนะครับช่องทางแรกนะครับจะเป็นการสมัครผ่านทางช่องทางออนไลน์ก็คือผ่านทางเว็บไซต์ของธนาคารไทยเครดิตโดยตรงนะครับช่องทางที่2นะครับจะเป็นการสมัครผ่านทางสาขาธนาคารที่อยู่ใกล้บ้านของเราได้เลยนะครับ ในส่วนของคุณสมบัตินะครับของผู้ที่สามารถยื่นเรื่องสมัครตัวสินเชื่อตัวนี้ได้นะครับข้อแรกเลยนะครับทางเราเนี่ยจะต้องมีอายุตั้งแต่ 21 จนถึง 60 ปีบริบูรณ์นะครับข้อที่2นะครับธุรกิจหรือว่าร้านค้าของเราเนี่ยจะต้องเปิดดำเนินการเนี่ยมาไม่ต่ำกว่า 1 ปีนะครับข้อที่3นะครับสถานที่ตั้งของร้านเรานะครับจะต้องห่างจากธนาคารหรือว่าสาขาที่เรากำลังจะยื่นเรื่องเนี่ยไม่เกิน 15 กิโลเมตรนะครับทางเรานะครับถึงจะสามารถยื่นเรื่องสมัครตัวสินเชื่อตัวนี้ได้นะครับ ในส่วนของเอกสารนะครับที่เราจะต้องเตรียมเพื่อใช้ในการเดินเรื่องขอสินเชื่อตัวนี้นะครับตัวแรกเลยนะครับจะเป็นสำเนาบัตรประชาชนตัวที่2นะครับจะเป็นสำเนาทะเบียนบ้านตัวที่3นะครับจะเป็นหน้าบุ๊กแบงก์บัญชีธนาคารที่เราจะให้ตัวสินเชื่อตัวนี้โอนเงินเข้าไปให้นะครับและตัวที่4ตัวสุดท้ายนะครับในกรณีนะครับที่เราเนี่ยเช่าพื้นที่หรือว่าเช่าร้านนะครับก็จะเป็นในส่วนของสำเนาการเช่านะครับแต่ถ้าเกิดว่าร้านหรือว่าที่ตรงนั้นเนี่ยเป็นของเราเองเนี่ยก็ไม่ต้องใช้เอกสารในส่วนนี้นะครับ โดยภาพรวมนะครับตัวสินเชื่อตัวนี้ก็จะมีจุดเด่นอยู่หลายจุดเลยนะครับจุดแรกเลยนะครับก็คือในเรื่องของวงเงินอนุมัตินะครับทางเรานะครับสามารถได้รับวงเงินอนุมัติสูงสุดเนี่ยอยู่ที่ 200,000 บาทเลยนะครับจุดเด่นอย่างต่อมาเลยนะครับในกรณีนะครับที่เราเนี่ยไม่มีสลิปเงินเดือนหรือว่าหนังสือรับรองเงินเดือนนะครับก็สามารถยื่นเรื่องสมัครตัวสินเชื่อตัวนี้ได้เช่นกันนะครับแต่ว่าตัวสินเชื่อตัวนี้นะครับจะมีจุดพิจารณาอยู่จุดหนึ่งเลยนะครับก็คือในกรณีนะครับที่ร้านหรือว่าสถานที่ตั้งธุรกิจของเราเนี่ยอยู่ไกลเกินแหล่งนะครับหรือว่าธนาคารหรือว่าสาขาย่อยของธนาคารไทยเครดิตเนี่ยเกิน15กิโลเมตรก็จะไม่สามารถยื่นเรื่องสมัครตัวสินเชื่อตัวนี้ได้นะครับ ครับหวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับทางเพื่อนๆนะครับถ้าเกิดเพื่อนๆคนไหนนะครับได้ลองสมัครตัวสินเชื่อตัวนี้แล้วนะครับได้หรือไม่ได้ยังไงนะครับก็ลองคอมเมนต์พูดคุยกันข้างล่างนี้นะครับ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับทางเพื่อนๆนะครับถ้าเกิดว่าชอบคลิปนี้ผมรบกวนกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องผมด้วยนะครับ สวัสดีครับ